สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ FC แฟนคลับ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ กราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังติดตามแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางอยู่เนาะ ในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาลาวพัฒนาต่องวดของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ มาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามแบบต่อเนื่องกันไปเลย เลขบ่ได้เข้าดอก FC พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเอามาลงแนวทางต่องวดซื่อๆ ให้ FC ได้ติดตาม <laughs> เพื่อสิหมานสิเฮงไปกับเพิ่นแน่เนาะ หลุดไปเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊ก เน้นแนวทางมาสองงวดติดเนาะ 79 กับ 97 บ่เข้าเนาะ มาเข้างวดนี้เนาะค่ะ แนวทางก็เปลี่ยนไปใหม่แล้ว กับการคำนวณเนาะ จั่งใดจั่งมาออกย้อนหลัง มาเสียดายแฮงแท้เนาะ สำหรับ 79 97 เนาะ มาสองงวดที่ผ่านมา เน้นทั้งเน้นทั้งเจาะ ว่าสิมาคักๆ มันมาแท้ๆ ว่าซั่น มาแท้ๆ ล่ะ มามื้อบ่ออก ออกมื้อบ่มาเนาะ ต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆ เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สิมีแนวทางของล็อกกิ๊กนี่แหละค่ะ จะเอามาให้ FC ติดตามต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ หรืออยากไว้เบิ่งซื่อๆ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊กนำเด้อ แล้วก็ช่องของล็อกกิ๊กพร้อม แล้วก็ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ล่ะค่ะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กกันต่อเลยเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของ 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊กวันที่ 4 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมา หมาดๆ ร้อนๆ สดๆ เนาะ บ่เข้าเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง เด่นที่ 2 กับ 3 ไปอุดหลุด บ่มาซ้ำ ไปออดหลอด บ่จอดแม้แต่เลขใกล้เคียงเนาะ ให้ 23 32 27 72 เนาะค่ะ หลุดไป มาออกตีท้ายล็อกกิ๊กคักแน่ สำหรับเลขที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 2 แล้วก็ 30 วันที่ 30 เนาะ ทั้งเน้นทั้งเจาะให้ 97 79 แนวทางมันเนาะ แนวทางงวดมาบ่เข้า งวดเข้าบ่มา สองงวด สำหรับ 97 79 งวดบ่เข้ามาค่ะ งวดมาบ่เข้า งงบ่ บ่งงดอกเนาะ วิน วินเลข ต้องขออภัย FC แฟนคลับนะคะ สำหรับ FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ติดตามของล็อกกิ๊กอยู่ เลขบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ แล้วก็เอาแนวทางมาให้แต่ก่อนหมู่ก่อนพวกเลยเนาะ ตัวเลขแนวทาง รอตัว กะเบิ่งของล็อกกิ๊ก รอแนวทางของเซียนๆที่เพิ่นเข้ากันก่อนเนาะค่ะ เพิ่นยังบ่ได้ให้มาเทื่อ เทิงมันสิตรงกับเสาร์อาทิตย์พร้อมเนาะ ก็คงสิ เพิ่นก็อาจจะพักผ่อนสมองกันจักหน่อย คันผู้ใดให้มาไว ล็อกกิ๊กก็จะฟ้าวลงให้ทันทีเนาะค่ะ ไปเบิ่งต่องวดของล็อกกิ๊กกันก่อนเนาะ แนวทางต่องวด ขออภัยอีกครั้งหนึ่ง บ่จบนะคะ ยังบ่จบ ขออภัย ไปต่องวดค่ะ สำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาต่องวดเนาะค่ะ ของวันที่ 7 เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 7 เสาร์อาทิตย์นี้ก็พักผ่อนหย่อนใจกันเนาะ เอาไว้ลุ้นกัน กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 7 กับ 8 ค่ะ 7 มาอีกแล้ว สิมาให้แอดบ่น้อ ยังไงก็ต้องมาเนาะค่ะ มันมักมาต่องวดอยู่แล้วสำหรับตัวเลขแนวทาง คำนวณออกมากะมาเป็นสูตรนี้เนาะ วิ่งรูดเด่นที่ 7 กับ 8 สองตัวมี 71 72 78 28 เน้นที่ 78 กับ 72 ค่ะ เลขเบิ้ล 77 กับ 88 สามตัวสองหางมี 787 872 เน้นที่ 872 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเลขล็อกกิ๊ก ผู้ใดอยากตามหรือเอาไว้พิจารณา แคปหน้าจอไว้ ต่อกันกับวันจันทร์เนาะ ไปต่อ ไปต่อ กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับหลายๆ ค่ะ ที่ยังติดตามแล้วก็รอคอย รอของเซียนใดอยู่ เดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ ถ้าใครมาก่อน ล็อกกิ๊กก็จะฟ้าวลงให้ทันทีเนาะ ถ้ามื้ออื่นเช้านี้ลงทันก็ทันเนาะค่ะ เพราะว่ายังต้องไปทำงานอยู่ บ่ทันได้หยุด เสาร์อาทิตย์นี้บ่ได้หยุด <laughs> วันหยุดยังไม่ถึงเนาะค่ะ หยุดไปแล้ว เพิ่งจะหยุดไปหว่างใดๆ นี้ ก็เลยบ่ได้หยุดอีก มาเบิ่งเนาะค่ะว่าของเซียนใดเข้าแน่ ว่าของเซียนใดเข้าแน่ แล้วก็เดี๋ยวรอตัวเลขแนวทางจากเพิ่นเนาะ คืนนี้ก็มาเบิ่งแนวทางที่เข้าไปก่อนเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่มารวย ให้มาเด่นที่ 9 ถึงสิมาหลายหาง แต่ว่าก็เน้นให้เนาะค่ะ เน้นเจาะแค่สองหางค่ะ แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะพร้อม อาจจะเป็นตัวกลับ แต่ว่าถือว่าปังสุดๆ อยู่แล้วเนาะค่ะ สำหรับ 97 ของแม่มารวย ที่ให้มาออก 79 เนาะ เป็นตัวกลับ แต่ว่าก็เด่นที่ 9 แล้วก็เน้นที่ 2 แค่สองหางเนาะ รอไปต่อไปใหม่ รอแนวทางก่อนเนาะ ถ้าแม่มารวยให้มาแล้ว ล็อกกิ๊กก็จะลงให้ทันทีเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ผู้ใดเฮงหมานไปกับเซียนใด คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันแหน่เด้อ สำหรับเซียนๆ เพิ่นจะได้ดีอกดีใจเนาะ แล้วก็จะมีเลขเด่น เด่นเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เด่นเจ็ดเซียนเข้าที่ตัวรอง รองที่ 7 เนาะ แล้วก็จับคู่ชนมี 75 75 ออก 57 เนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินดี งวดที่แล้วก็เข้าที่ 22 เนาะ ของเด่นเจ็ดเซียน แล้วก็แต่ละเซียนก็เข้าแบบใกล้เคียงหลายคนอยู่เนาะค่ะ หลายสำนักอยู่ สำหรับแนวทางหลุดไปแค่อย่างละแต้ม หลายหลายหลายเซียนอยู่ค่ะ ของ ช.ชัยชาญ เน้นๆ เจาะๆ ตรงๆ เลยค่ะ สำหรับ 57 57 ให้มา งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าที่ 22 เนาะ เด่นที่รองที่ 2 เข้าเลขเบิ้ลเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาก็เข้าที่ 57 ตรงๆ เลย แบบเน้นๆ นี่เจ๊ตาพารวย ผู้ใดที่ว่าจะตามของเจ๊ตา หมานเฮงกันบ่น้อ ดีใจด้วยเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่ว่าจะตามของเจ๊ตา คืนนี้ตามของเจ๊ตาว่าซั่น ดีใจแทนเจ๊ตาพร้อม สำหรับตัวเลขแนวทางเข้าเน้นๆ เจาะๆ เนาะ อาจจะออกเป็นตัวกลับ แต่ว่าไม่พลาดแน่ๆ สำหรับไผบ่กลับนี่ตับแตกแท้ๆ เพราะว่าเพิ่นเน้นแค่สองหางเนาะ แล้วก็ถึงจะเน้น ถึงจะมีสี่หาง เพิ่นก็ถึงยังเน้นให้เนาะ ถือว่าปังสุดๆ เน้นจัดหนักจัดเต็มไหมเนาะ สำหรับใครที่ว่าจะตามของเจ๊ตาเนาะค่ะ รอแนวทางนะคะ รอแนวทาง ล็อกอุดร ล็อกอุดรก็เข้าที่ 79 เนาะค่ะ 79 แต่อาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะ แต่ว่าเข้าตรงๆ เนาะ สำหรับ 79 เด่นที่ 7 แล้วก็ของ อ.เพชร เด่นเจ็ดเซียนนี่เข้าหลายเซียนอยู่เนาะค่ะ แถมยังเข้าตัวเน้นตัวเจาะอีก สำหรับ อ.เพชร ต่อสามตัวก็เกือบแตก หลุดไปแค่แต้มเดียว ห่างไปแต้มเดียว สำหรับแนวทางของ อ.เพชรเข้าที่ 75 นะ เน้นๆ เจาะๆ แล้วก็เด่นเดินดี รวมเซียน ในช่องเนาะค่ะ รวมเซียน เข้าที่ตัวรองเนาะ รองที่ 7 งวดที่ผ่านมากะเข้าทั้งสองตัว งวดนี้มาหลักหน่วย มาหลักหน่วยเนาะ มาหลักหน่วย สำหรับตัวเลขแนวทางในคืนนี้กะเอาของล็อกกิ๊กไปก่อนเนาะค่ะ มักบ่มัก ชอบบ่ชอบกะเบิ่ง เบิ่งคือเก่า <laughs> บังคับ FC เบิ่งคือเก่า ไปค่ะ ตามต่อตามใหม่ตามติดเนาะ อันเลขทุกตัวเนาะค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคย ถ้าบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็ขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับหลายๆ ที่เอ็นดูน้องกิ๊กคนนี้ แล้วก็ช่องล็อกกิ๊ก ช่องน้อยๆ ช่องนี้ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามเนาะค่ะ ว่าสิลงให้ ให้เซียนใด เซียนใดสิมาให้ก่อนเนาะ รอติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อสำหรับ FC ใหม่ กราบขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ